เราไปแจมได้นะ
ไม่ไม่ผมอยากให้
ผมถ่ายทอดสด
แบบเคอร์ฟงเคอร์ฟิวไอ้ยิงกันได้มันเขตปะทะ
ไม่ไม่ไม่เฉียดปะท้ายิงไปเลยเดี๋ยวค่อยเรียกค่าเสียหายอะไรก็เรื่องของมันที่หลัง ไม่ยังไงเราต้องยิงก่อน
ตอนนั้นผมไม่ทำ
โอ้โหขนาดทำไมป่อจังวะรถคันเนี้ยชนแค่ลวดแค่นี้ไม่ก็พัง
บอกแล้ว
อีกสองกิโลสี่ อีกสองกิโลสี่ร้อยเมตร
รถดำ น่าจะสองคน ซันเทป
เฮ้ย
ข้างล่างทำอะไรกันวะน่ะ
โอ้โหแป๊ดเลยทีนี้
ทำอะไรกันอะ ข้างล่างเกิดอะไรขึ้น
แม่งซ่อม
ฮอผม เปลี่ยนใจขึ้นฮอไหม <laughs> เดี๋ยวไปส่ง
ไปไป
เหลือเก้าสิบครับ
เอ้ยกดไม่โดน
เก้าสิบไหวอยู่ใช่ไหม
ไป
แม่งกูนั่งโคตรโล่งเลยวันนี้รอบที่แล้วยังมีคนนั่งด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมทำไมรถแม่ง รถแม่งผัดกันแซงเลยตอนเนี้ย เราแซงคันนั้นแซงปุ๊บเดี๋ยวมันก็ซ่อมเราแซงปุ๊บเดี๋ยวเราก็ซ่อม
เฮ้ยมันมัน process อยู่
รอบนี้กูยิงหมดเลยนะ
เฮ้ยยังไม่ใช่ปะทะ
ถ้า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 มันมีคนถ้ามันมีคนมีปืน
โอ้ยมันมีปืนมันยิงทิ้งกันไปแล้ว
ขับอ้อมใช่ไหม
เกือบนิ้วไม่ไหวเนี่ยนน พอเจอคนไม่ปืน
มัน process กันอยู่นะ
โอ้ย
อีกสามร้อยเมตรค่อยลง
ทำอะไรกันนี่
สองร้อยเมตรค่อยลง
ลงลงแล้วเดินเอาเลย
อย่างนี้ผมต้องทำเนียนๆขับเอาไว้
รถรถรถเขียวรถเขียวอะไรวะ
มีรถดำด้วย
โอ้ยโอ้โหรถโคตรเท่อะ
ขับวนดูแล้วทำไมกูต่ำอย่างวะบินสูงหน่อย เดี๋ยวขอ
ไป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 
เฮ้ยคุณอาร์ตคุณอาร์ตอาร์ตใจเย็น เย็น
ตัดมาลงลงมาลงมา
เดี๋ยวนะ
ดันดิพี่ลงรถแล้ว
เฮ้ยทำไมมันแหลกวะผมแหลกมากเลย
ปรับภาพเลย สองดันดิ
ดีเว้ยลงรถแล้วไปอยู่ในพุ่มมันหมดเลยไม่ดัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแหลกแหลก
เชี่ยผมไม่มีกาแฟใครซื้อกาแฟไหมผมว่า
เฮ้ยเฮ้ยดูโดนัท
แล้วใครมีกาแฟผมบ้างเนี่ย ฮัลโหล
กาแฟไหมกาแฟไว้ทำอะไรวะ
เอาไว้แดกไง
แจกทำไมอ่ะ
อ้าว
สมองสมองไปหมดเลย
ถามได้ พอบินดูให้หน่อยดิฮะ
เฮ้ยรถรถดำแหลมตรงแหลมอะ
เออ
มันกำลังขับไปไหนไม่รู้ อยู่ละอยู่ล่างผมเลยเนี่ย
โคตรแหลกเลย
เออมันแหลกใช่ไหมคุณนะ
จีบีหมดแก๊ง เอ พี ที อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผิดแก๊งผิดแก๊ง
มันมีปืนหมดเลยใช่ไหม
น่าจะนะเมื่อกี้เห็นยิงกันอยู่
บางคนไม่เปิดกูไม่กล้ายิง
เฮ้ยฮอมาฮอมา
ฮอระเบิดเฮ้ยฮอตำรวจ ระเบิด
ฮอดำเลยอะสีดำไม่รู้อะไร
ไม่ระเบิดว่ามันขับโหดจังวะ
โมฮัก หรือเปล่า
ตำรวจฮอตำรวจ
เฮ้ยฮอตำรวจ
ฮอหลวด
จะจอดแล้วจะจอดจะจอด
เจอใครยิงได้หมดตำรวจมา
แล้วแต่เลยผมสกายรีพอร์ต หน้าที่ของผมคือสกายรีพอร์ตเท่านั้นครับ
มันอยู่ไหนวะ
น่าอยู่ตรงทะเล
ทะเลสีดำ
มันอยู่ด้านมันอยู่ข้างหน้าทางไอ้นั่นน่ะทางที่จะเทรด
ทางที่จะเทรด
มันกำลังจะจอดอ่ะ
เออผมขอ
ไหนวะไม่เห็นนะ
เออ
ฮอตำรวจฮอตำรวจ
ผม mark จุดจะไป trade ก่อน
จอดตรงไหน
เอารถซูซี่ใส่ตัวก่อนเลยเดี๋ยวล่วงฮอล่วงก็ได้โดดทัน
ชาร์จจอดนอกชาร์จจอดนอก
มันกำลังลงพอดีเลย
ไม่ฮอจอดตรงไหน
ฮอกูเพิ่งซื้อก็ต้องมาพังอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
บอกไม่ถูกอ่ะ
อะไรวะน่ะ
โอ้โหโคตรทุเรศเลย
เฮ้ยบอกแล้วเว้ย
ชาร์จโปรเซสป่ะ
สามสามสี่
มาคนเดียวมาคนเดียว
พี่หลวดกำลังมาพี่หลวดกำลังมา
หกหกคนเจ็ดคน
ผมรอยิงให้ผมรอยิงให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอเค
รอรอรออยู่บน
อันนี้อันนี้คุณอะไรนะ
ไป
W E F W E F ตำรวจแม่งโคตรทุเรศเลย
เฮ้ยเรากลับไปเอารถปะ มาเอ้ยคุณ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 บอสมีใครขี่รถผมปะ
เออมันไม่มี
เอ้ยผมกลับไปเอารถปะ
แต่เลยครับตัดสินใจเลย
อ้าวมีป้ามา
มีป้า
มีป้ายมีป้ายยิงกี่ฟอสตายอยู่
ได้แล้วไม่ได้ละไปเอารถก่อน
เฮ้ยอีกลำหนึ่งมาอีกลำหนึ่งมา
คนถอยไปเอารถ
ตายตาย
สวยสวย
ไหนวะกูยังไม่เห็นฮอเลยกูบินอยู่ข้างบนนะเนี่ย
ฮออยู่
ถอยถอยไปเอารถถอย
อ๋อ
เฮ้ยมากับผมคนนึงดิอยู่ตรงผมคนนึง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาตรงรถตรงต้นไม้นะมีคน
ไอ้กู เกลียดมุมกล้องยิงแม่งหมุนไปหมุนมา
ใช่ไหมกลับไปเอารถใช่ไหม
หินข้างหน้าผม
คุณชื่ออะไรอ่ะ
ขับลงทะเลดีกว่างานนี้
แจ็คแค่ไหน
โปรเซสไม่มีคนแล้วใช่ไหมเนี่ยเงียบจัง
trader ผมบินผมบินไปดู trader ก่อนเลยนะ
นะเจอคนเจอคนละเจอคนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตำรวจเยอะอยู่
สไนเจอสไนครับไม่ผมไม่เจอตรงคุณ มันใช้ ไอ้ปืนกลหนักเฮ้ยมาขึ้นไปเข้าไปเข้าไปชาร์จมัน
จะดู trader ก่อนละ
คนยิงนี่ไงสัตว์เอ้ย
เมกาโลดอน
ผมไม่ไม่ไอคนนั้นผมไม่รู้มันมีคนนึงมันจะทนายอยู่อยู่ตรงอีกฝั่งนึงเดี๋ยวผมมาให้ หายตรงผมตรงผมมี
มาแล้ว
รถมา มีรถมา มีรถมา
trader มีมีคนนะ
เดี๋ยวมานะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปยิงรอบนึงไม่
เอ้ยเมื่อกี้ได้ยินที่กูพูดกันปะวะผมช่างมัน
เฮ้ยหลังเข้าเหรอ
ช่างมันไปเดี๋ยวผมบินกลับไปดูที
โอ้โหอาม่าสามหลุด
อ้าว
อะไรนะ
หลุด
ฮะ
มีรถมา มีรถมา รถมาทางนี้ รถมาทางนี้
ไอ้เจริญไก่
จะเล่น
อาม่าสามหลุดไอ้เจริญไก่เอ้ย
ทำไมต้องไก่อ่ะ
เฮ้ยดิวดิวกูเองอาร์ตเองอย่ายิงอาร์ตเอง ดิวดิวอาร์ตเอง
เฮ้ยคนลงคนลง
ยิงเลยยิงเลยอาร์ตยิงเลยมันอยู่คนละแก๊ง เล่นยาก
เราเรามาขนาดนี้แล้ว
ไอ้ไก่เอ้ยอาม่าสามหลุดอีก
แล้วเกี่ยวอะไรกับไก่
โอ้
อ๋อ
แต่
เราบอกแล้วให้ยิงไปเลย
บอกแล้ว
ก็ยิงแล้วไง
จังหวะจะบวกก็ไม่ได้บวก
หนุนแรกกันเลยเว้ย
อืม
โปรเซสว่าไงโปรเซสพร้อมชาร์จปะเนี่ย
trader ก็มีคนนะ
ขึ้นใหม่อ่ะ
เฮ้ยอยู่คนสามคนตรงนี้เอาไงเนี่ย
ไม่รู้
ตอนโดนเตะไม่น่าเลย เฮ้ยไบค์มันออกนะ
ฮะ
เอาเอาโปรเซสได้เปล่า
อันติเมทเอฟซี
สามคนอยู่กับผมเนี่ยเอาโปรเซสได้ไหม
มันแค่ตัวไม่หายปืนก็หาย
ห้าสิบเฮ้ย รถดำใครอยู่ในป่า
เอายังไงเนี่ยสามสองคนเนี่ย
รอได้ครับเดี๋ยวผมเอาสไนไปช่วย
พร้อมพร้อมพร้อมชาร์จโปรเซสเปล่า ในโปรเซส
มาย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 า
คิดว่ามีเปล่า
มันมีทนายอยู่มันมีทนายอยู่
ในโปรเซสนะ
เดี๋ยวเรา
ตรงไหนอะทนายอะ
มามาเดี๋ยวผม mark หนึ่งเนี่ย mark หนึ่งเห็นปะ เห็นปะ ฮัลโหล
รถตำรวจ
มามาซ้ายซ้ายซ้าย
ฮัลโหลเห็นเห็นที่ผม mark เปล่า
ยิงดิยิงดิ
ตรงนี้เหรอ นี่ไง โอ้เริ่มกระตกแล้วเว้ยตอนแรกก็เลื่อน กลับลำดิเว้ย กลับลำ
ที่ผม mark หนึ่งมีคน
กลับรางฉุกเฉิน เฮ้ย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 มุมกล้องเฮ้ย
เห็นบ้านที่ผมมาหนึ่งคนนี้อยู่
เห็นเห็นเห็นผมตายว่ะแห้ง
โดนใครยิงอ่ะ
เฮ้ยฮอด้านบนอีกลำหนึ่งของใคร
รถตำรวจอ่ะมันมาสองคันมันมาสองคน
จริงดิ
เออ
แล้วมันคนเด็กใช่ไหม
เออมีบ้า
โอ้ยเยอะโว้ย
คนตุ้มกันในอยู่นะ
เรียบร้อย
รอบนี้
ผมโดนสไนยิง
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่น่าโง่เลย
ผมโดนสไนอ่ะ
อืม
โดนโดนผมมีสไนเลยหัวทิ่มเลย
แม่งแม่งยิง ยิงอัดตูดเลยอ่ะตำรวจอ่ะ
อืม
ตำรวจยิงอัดเข้า
ว้าว
อ้าวตายหมดเหรอ
เนอสไน
ตายหมู่
เอองั้นเรามาลงตัวเลย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ตายกันหมดแล้ว
ตายครับ
เอ้าตายหมดเลยเหรอ
กลับเลเบลแล้ว
ปืนนี่แม่งไม่ดีเลยเป็นรถแม็กแม่งก็แพงด้วย
ปืนอะไรนะ
ไออะไรน่ะร้อยห้าสิบนั่นแหละ
เอ็ม สองสี่ดีกว่า
ตำรวจมันยิงเข้าด่า
เอ็มสองที่ศูนย์นะนะ
เออ เอ็ม สองสี่เก้ากับสี่ศูนย์นะ
อ้ายร้อนในมันโคตรเจ็บเลย
ซื้อปืนให้หน่อยไม่มีปืนแล้ว
เอ้ยไอเนี้ยดี
สามล้านเนี่ยนะ
เฮ้ยใครก็ได้เช็คให้หน่อยดิกัญชาราคาเท่าไหร่ตอนนี้
อ้าวตอนนี้ไปหาเงินกันใช่ไหม
ไม่ใช่ผมมีกัญชาอยู่บ้าน
ก็มาจูน่ามาร์เก็ตอ่ะ
เท่าไหร่มันชื่ออะไรอ่ะจะเช็คให้
เช็คให้ผมหน่อย
อ๋อ
หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งเหรอ
ครับผม
ตกไม่ไม่คุ้ม
ยังไม่คุ้มเลยต้องหมื่นสองหรือหมื่นสามอ่ะ
หมื่นห้าเลย
ใครทำไหมล่ะ
เหลือสองล้าน
ทิมมันสมัครใหม่ได้ไหมเนี่ย
พูดเหลือสี่แสนครับ
สมัครใหม่ได้ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวละคร
ไม่ได้ต้องเปลี่ยน ไอ ดี Steam ใหม่
โอ้
สมัครใหม่ยังไง
เปลี่ยนชื่อตัวละครเลย
ก็เปลี่ยนชื่อตัวละครก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อตัวละครอยู่ ไอ ดี เหมือนเดิม
ใช่
เฮ้ยรอที่ไหนกันเนี่ย
เบลไง ให้ไปรับไปล่ะ
เออมารับ
ที่ไหนอ่ะ รับที่ไหน
คาวาร่า
ไม่รู้ไป
คาวาล่า
อ้าวเราไม่ไม่ปล้น
แป๊บหนึ่ง
ปล้นนี่แน่
มึงมาอาเทล่าไม่ดีกว่าเหรอ
ลงตัวที่ล่าเลย
สิบเอ็ดกิโล
เรเวลมันไกลอาเทล่าใกล้กว่า
ไม่ก็
จับเลย
ผมมีเลเวลเย็บชุดเลยเนี่ย
อะไรไออยู่ไอ้นี่ตำรวจไม่จับกะลาด
ตำรวจไม่จับกูเคยโดนจับแล้วครับ
กะลาดตำรวจขับไปขับมาไม่จับถ้าเราอยู่กะลาดอยู่อ่ะ
กูโดนจับมาแล้วครับ
เออถาม
แต่ผมเคยโดนจับนะ
มันแล้วแต่มันแล้วแต่ว่าตำรวจคนไหนเขาจะเอาเรื่อง
แม่แจ้งแบนได้บอกได้
ไม่ถึงอะไรไม่ถึงอะไร
บิ๊กบอสบิ๊กบอสรอผม
เออแจ้งแบนเลยนะ
กะลาดก็ผมอยู่ตลอดอ่อนค้างก็นั่งไว้ที่กะลาดนั่นแหละหน้ากะลาดตำรวจผ่านไปผ่านมาก็บอกห้ามจับ
จริงๆจับได้นะ แต่เขาแค่ไม่ดัก
มันจับไม่ได้มัน มันดักมันก็เหมือนผ่านอะมันไม่ผ่านเลยอะ
เป้ไปมาได
โอ้โหมันต้องลองตำรวจตำรวจเขาแทบจะไม่อยากผ่านกาลาดกันนะเพราะเรื่องนี้
ไม่ใช่ไงมันก็เลยแบบกระหลาดคือที่ปลอดภัยอ่ะ
เป้
ปลอดภัยสำหรับเลเบล
พี่ก็ไปแหละแต่มันไม่เห็นยิงกันแล้ว
เปล่าครับผม
อาตายหมดแล้ว
เห็นพี่เห็นอาทิตย์อะ
อาใช้ปืนอะไรก็ไม่รู้แม่งยิงไม่ตายเลย
พี่ยิงตายคนเดียวพี่ยิงยิงแค่สามชาติตาย
ไอ้เมอร์
อ่ะล็อกนะล็อก
ผมขับฮอไม่เก่งผมขับฮอไม่เก่งผมขับระเบิดตลอด
งั้นงั้นไม่ไปก็ได้
เอากำลังขับไปรับสรุปให้กูไปรับไหมเนี่ย
บอสขับดิ
เอาก็รับก็รับ
โอเค แม่งให้กูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากูเริ่มงงละ
เฮ้ยแล้วใครขับฮอขึ้นมาหน้าไม่รอเพื่อนเลย บิ๊กบอส ไปเอาฮอมา เฮ้ยแล้วใครขับฮอไปแล้ววะน่ะ
เฮ้ยทำไมตายกันหมดเลยเนี่ย
แห้งดิรถ
ว่าถ้าผมอยู่ ผมอยู่ผมก็แห้งพอแหละ
เออไล่
ดีนะกูบินอยู่บนข้างบน
ตำรวจมารถตำรวจมาแต่ไม่ยิง ผมเลยต้องบอกให้ยิงดิ ฮอตมีปืนเอ้ยมีนี่ไหม
หมาหมูครับหมาหมู
หมาหมู่ power team เป็นไงล่ะชื่อนี้ใครคิด
เดี๋ยวไปเลเวลครับ
เฮ้ย ออยโพเซส มีรถไหม
ให้ผมขับหรือว่าคุณขับ
ออยโพเซสมีชินนุกอะ
คุณต้องขับครับพอคุณคุณต้องขับ ล็อกคอด้วย
มีฮูลอนอยู่ไอ้นี่นะฮูลอนอยู่ออย
ไอ้บอเดบอเด
มีฮูลอนอยู่ออยเหรอ
ใช่มีฮูลอนอยู่ออย
ออยไหน
ออยโพเซส
เอาไง
ตอนนี้ไม่รู้ตอนนี้ไปเรเบลก่อน
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยฮออย่าเพิ่งขึ้น
เอา ขึ้นขึ้นลงลงเงี้ย
เอาสรุปให้กูรับไหมเนี่ยแล้วกูมารับทำไมเนี่ย
ไม่ต้องมารับไม่ต้องมารับ
ไอ้กูขับมาตั้งสิบกว่ากิโล เปลืองน้ำมันไหมเนี่ย
แล้วใครเขาปล่อยเชือกวะเนี่ย
โอ้ my god กูขับมาตั้งสิบกว่ากิโลสิบเจ็ด สิบเจ็ดเมตรอ๋อ กูบินกลับเลยเก้ากิโลเยี่ยมเยี่ยมไปเลยอะ
ขึ้นสิครับ
เปลืองน้ำมันกูไหมเนี่ย เดี๋ยวบินไปโฉบออยอีกรอบแล้วกัน
เฮ้ยเก็บเชือกดิ
เดี๋ยวเก็บ
เดี๋ยวมันไปเกี่ยวกับนู่นนี่นั่นบึ้มอีก
สวัสดีครับ เอ่อกินมาตอนบ่ายสามอะ
ไปเลย หำเบิร์ดหำเบิร์ดใจเย็นนะหำเบิร์ด
ทำเบิร์ดทำเบิร์ด
ขับโคตรชิว เรานี่มันชิวจริงๆเลย
ลอนลอนลอน
ไหนลอน อ้าว
เรียกฮอกเรียกโมฮอกเรียกฮอก
โมฮอคเป็นฮอก
เรียกออกก้าไอ้ก้าไอ้ก้า
เอออย่างนั้นกล้ามา
ไอ้ก้ามาฟิกมาฟิกมา
อินฟริก
เบิร์ดมาเบิร์ดมา
ธงชัย
สับเฉพาะแก๊งนี้
เวลาเราบวกกัน เบิร์ดมาเบิร์ดมา
ฟิกเลยฟิกฟิก
เรียกตำรวจเราก็เรียกไม่เรียกหลวดเราเรียกเราเรียกหลวดหลวด
ลวดมาลวดมา
คนอยู่กับแก๊งแล้วมันก็อะไร
เฮ้ย
อะไรวะลวด
เฮ้ย
อะไรวะฟิกอะไรวะเบิร์ด
เฮ้ย เหมือนจะเงียบแล้วอ่ะ ตายเงียบก็
เขาไปเงียบคนนั้นแน่เลยครับขับเบิร์ดอยู่อ่ะ
กับเบิร์ด
เบิร์ด
เมื่อกี้ไปหยิบโทรศัพท์มาเล่นปุ๊บล่วงเลย
เฮ้ยกลางเมืองเลยนี่ไอ้นี่ได้อินพาวได้
เอ้ยเรียกหมอดิเรียกหมออินพาว
เฮ้ยควัน
ไปหยิบโทรศัพท์เลย
ขโมงเลยอ่ะ
เฮ้ยใช่ใช่จุดเกิดเหตุปะเนี่ยตรงเนี้ย
เออใช่เนี่ยได้ยินเสียงฮอละ เอ้ยลงมารับหน่อยลงมาไว้อะไรหน่อย
ลงมาตายด้วยกันเลย
แล้วมีฮออีกไหมน่ะ
อืมไม่มีอ่ะ
อ้าวเวรกรรม
เดี๋ยวคุณอาร์ตอาร์มาร์คไปรับด้วย
เออเดี๋ยวผมเกิดอาเทล่าแล้วผมเอารถขับอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปรับก็ได้แป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวขับเบิร์ดไปรับ
สามนาที
ระวังพี่หนวดนะ
เฮ้ยหลวดหลวดไม่จับ
กูตัดคลิปตรงนี้แล้วกัน